วัยรุ่นเสียงแตกหนุ่มควรฝึกร้องเพลงยังไงให้ร้องได้ดีเหมือนเดิมคะ
โอ้จริงๆในช่วงเสียงแตกหนุ่มของผู้ชายหลายๆคนเนี่ยครับเป็นช่วงที่เขากังวลมากๆที่สุดเลยนะก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าในช่วงวัยนี้นะครับมันเป็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเนาะเป็นเรื่องของฮอร์โมนต่างๆเป็นเรื่องของการขยับขยายของอวัยวะต่างๆเงี้ยมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงเงี้ยค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการใช้เสียงของตัวเองอ่ะมันก็จะมีความแบบมีความหนาบ้างแหละมีความบางบ้างแหละบางวันก็เสียงหนามาเลยอู้อู้อีอีมาเลยหรือบางวันก็รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ขึ้นเสียงสูงได้เพราะฉะนั้น การที่อยู่ในช่วงวัยนี้มันจะมีการสวิงแบบนี้อยู่ตลอดเวลาแต่ว่ามันมีวิธีการฝึกที่จะสามารถช่วยให้เรารักษามาตรฐานให้ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราหวังที่อยากจะซ้อมแบบนั้นได้สำหรับวิธีการฝึกหรือว่าเป็นทริคนะที่อยากจะให้ทำทุกๆ ครั้งเลยในช่วงนี้ก็คือว่า 1. ต้องวอร์มเสียงและยืดหยุ่นเส้นเสียงเนี่ยไม่ให้เกิดการบาดเจ็บเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากในข้อที่2เลยคือว่าการปรับเปลี่ยนคีย์หรือการดีไซน์โน้ตให้มันมีความแตกต่างจากต้นฉบับทำให้ตัวเองร้องได้ง่ายขึ้นเป็นตัวเลือกที่ดีมาก ข้อที่ 3 คือการหาหัวข้ออื่นๆเนี่ยมาซ้อมร่วมด้วยกับการใช้เสียงของตัวเอง เพราะว่าอย่างเวลาตอนที่เราเสียงมันมีความสวิงตลอดเวลาใช่ไหมมันก็จะไม่มีความแบบไม่ได้ดั่งใจในการใช้เสียงของตัวเอง เพราะฉะนั้นการเอาหัวข้อของการฝึก groove ไหม การนับจังหวะไหม การ performance ไหม การเต้นคู่เข้าไปไหม มันจะเป็นการเฉลี่ย ความกังวลในวันนั้นในการฝึกเนี่ยก็จะทำให้การฝึกวันนั้นยังรักษาความ enjoy ของตัวเองได้ดีมากขึ้น แล้วก็ข้อ 4 ข้อสุดท้ายก็คือว่าการเลือกเพลงให้มี range หรือว่ามีความยากที่มีความแตกต่างกันในการฝึกเนี่ยสต็อกไว้เป็นเรื่องที่ดีมาก อย่างเช่น week นี้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเสียงของเรามันมีความแบบทุ้มหนาจังเลย เราก็หาเพลงที่มันไม่ต้อง range กว้างมาก ไม่ต้องแบบใช้เทคนิคอะไรหวือหวามากๆ ในการมาฝึกซ้อมไปเรื่อยๆ ใช่ หรือ week ถัดไปรู้สึกอุ๊ยวันนี้ขึ้นเสียงสูงได้นะ แล้วก็ดึงเพลงในสต็อกของตัวเองที่แบบมันมีการขยาย range กว้างมากขึ้น มีกระโดดไปหาเสียงหลบหน่อยไหมนิดนึงอย่างเงี้ย มาฝึกซ้อมอย่างเงี้ยมากขึ้น แล้วก็ทำอย่างเงี้ยเป็น routine ค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีละนิด แต่ว่าถ้าเกิดความเครียดเมื่อไหร่ ให้พักไว้ก่อน แล้วก็ทำอย่างอื่นที่รู้สึก happy มากกว่า เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่นักร้องนักเรียนรู้สึกว่าแบบหรือว่าจริงๆฉันร้องเพลงไม่ได้ แล้วก็ไม่ร้องเพลงเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเป็นเรื่อง sensitive แล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังมากๆเลย นะครับท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะเรียนร้องเพลง เรียนวิธีการใช้เสียงที่ถูกต้องนะครับ หรือว่าอยากจะให้ครูเดียช่วยออกแบบวิธีการร้องของตัวเองเนี่ยให้ได้ดีมากขึ้นเนี่ยสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ bio ด้านบนได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย